สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆวันนี้ผมจะมารีวิวต้นกล้าเมลอนอายุได้ 6 วันนะครับ ออกใบจริงมา1ใบ ตอนนี้เขาก็ ไม่มีอะไรมากมาย เราก็ช่วยดูแลเขานะครับก็ ฉีด ให้เขาไปเลยนะครับ ผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวพอก้านะครับเพื่อนๆ นะนี้ยังมีร้านค้างเลยนะครับ แต่กินใบก็มีนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ เป็นวันที่6ของเขานะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่น่าอาทิตย์นี้น่าจะ ได้ลงถุงนะครับก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ผมก็ ปลูกแบบ อะไรอะอินทรีย์ 100% นะครับก็เพื่อนๆก็ ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ